ในโดราเอมอน เดอะมูฟวี่ ภาคสามอัศวินในจินตนาการนะฮะ เรื่องราวคร่าวๆมันก็ประมาณว่าโนบิตะเนี่ยเขาฝันว่าตัวเองเป็นฮีโร่ก็เลยอยากจะฝันแบบนั้นอีก ระหว่างนั้นโนบิตะก็ไปเจอลุงหน้านกที่ชื่อโทริโฮเนี่ยโผล่มาเอาผลไม้มาให้โนบิตะกินพร้อมกับบอกให้ไปเจอกันในความฝันที่มีชื่อว่าสามอัศวินในจินตนาการ พอกลับมาบ้านโนบิตะเนี่ยก็ขอร้องม่อน จนได้ใช้ของพิเศษที่มีชื่อว่าชุดสร้างความฝันทำให้เขาสามารถฝันในเรื่องราวที่ตัวเองต้องการได้ แล้วฝันที่โนบิตะเลือกเนี่ยก็เป็นฝันที่ชื่อสามอัศวินที่ได้ยินมาจากไอ้ลุงโทริโฮนั่น โดยฝันเนี่ยก็มีธีมเป็นแนวแฟนตาซีเนื้อเรื่องคือประเทศยูมิรุเมะถูกจอมมารร้ายที่ชื่อโอโดโรมุบุกโจมตี ส่วนไอ้ลุงโทริโฮนั่นตัวจริงก็คือนกที่เป็นลูกน้องของจอมมารโนบิตะพอเข้าไปในฝันก็เลยต้องไปหาอาวุธชุดเกราะในตำนานไปปราบมังกรรวบรวมพรรคพวกเพื่อจะไปปราบจอมมารตัวนั้น แล้วเรื่องราวก็จบลงด้วยการที่โนบิตะเนี่ยปราบจอมมารสำเร็จประเทศยูมิรุเมะถูกโนบิตะช่วยเอาไว้โนบิตะก็จะได้แต่งงานกับชิซุกะเจ้าหญิงของอาณาจักรแล้วก็จบแบบ happy ending ซึ่งจากที่เราทุกคนเคยดูๆกันมาเนี่ยก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมแบบจบแล้วก็จบเลยแต่ว่าตอนจบของภาคนี้นะครับฉบับหนังสือและก็อนิเมะเนี่ยมันดันแตกต่างกันซะอย่างนั้นน่ะโดยของฉบับหนังสือการ์ตูนเนี่ยนะครับพอโนบิตะมันปราบจอมมารโอโดโรมุได้และกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับชิซุกะจังระหว่างนั้นพนักงานของห้างสรรพสินค้าในอนาคตก็โผล่มาแล้วก็มาเอาเครื่องสร้างความฝันเนี่ยกลับคืนไปตามที่โดราเอมอนเคยโทรไปขอคืนก่อนหน้านี้โนบิตะก็ตื่นมาในโลกความจริงพอกำลังเดินไปโรงเรียนเนี่ยชิซุกะจังก็วิ่งมาทักว่าเมื่อคืนกูฝันถึงมึงด้วยแหละโนบิตะเท่มากเลยนะโนบิตะก็ดีใจโคตรแล้วก็บอกงั้นวิ่งไปโรงเรียนกันเถอะอย่างเริงร่าเย่แล้วก็จบเรื่องแต่ในของเวอร์ชันอนิเมะนะครับหลังจากโนบิตะช่วยประเทศได้เนี่ยแล้วกำลังจะเข้าแต่งงานกับชิซุกะพนักงานของห้างในอนาคตเนี่ยก็มาเอาเครื่องสร้างความฝันกลับคืนเหมือนแบบในมังงะเป๊ะๆเลยแต่ว่ามันก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับเพราะพนักงานที่มาเอาเครื่องกลับไปเนี่ยมันกลับมีหน้าตาเหมือนเจ้าโทริโฮนกลูกน้องของจอมมารโอโดโรมุมากๆแตกต่างกับฉบับหนังสือแถมที่สำคัญคนพากย์เสียงของหุ่นตัวนี้เนี่ยก็เป็นคนเดียวกับคนที่พากย์เจ้าโทริโฮด้วย
食べなされ。無限三剣士の世界でのこと。
またどうぞお引き立てを。
แล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยโนบิตะก็ได้คุยกับชิซุกะจังเหมือนในหนังสือเลยแต่ถ้าว่าสิ่งที่แปลกประหลาดแตกต่างจากเวอร์ชันหนังสือเนี่ยก็คือที่ตั้งของโรงเรียนนะครับที่ปกติเนี่ยมันจะเป็นอาคารที่ราบอยู่บนพื้นถนนแต่จากภาพเนี่ยเราจะเห็นว่าจู่ๆโรงเรียนอ่ะก็ไปตั้งอยู่บนที่สูงชันเหมือนกับปราสาทในประเทศยูมิรุเมะเลยแล้วเรื่องราวของภาคนี้ก็จบไปทั้งอย่างนี้ดื้อๆเลยทิ้งเป็นปริศนาให้คนจำนวนมากมึนงงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยทำไมอนิเมะถึงจบแบบนั้นน่ะเฮ้ยแล้วคือไอ้เจ้าโทริโฮนี่มันเป็นใครอ่ะโผล่มาเอาเครื่องนี้กลับไปแล้วก็ทำให้โนบิตะยังอยู่ในความฝันงั้นเหรอซึ่งแน่นอนว่าก็ไม่มีคำตอบจากทาง Official เลยนะฮะ ก็เลยทำให้คนดูจำนวนมากเนี่ยต้องมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะบวกมโนกันเอาเองว่าสรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันอะไรยังไงกันแน่ งั้นเรามาไล่พิจารณาองค์ประกอบต่างๆของภาคนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้าง โดยอย่างแรกนะครับก็คือเครื่องสร้างความฝันที่โนบิตะกับม่อนใช้เนี่ยมันก็เป็นของวิเศษที่คุณจะต้องเอาสิ่งที่เรียกว่า antenna ติดไว้กับตัวของคนที่จะฝัน เสร็จแล้วก็เลือกเทปคาสเซ็ตของเรื่องราวที่ตัวเองต้องการจะฝันออกมา นอกจากนี้ของวิเศษชิ้นนี้นะครับก็มีสิ่งที่สำคัญมากๆที่ก็ไม่รู้จะมีทำไมซ่อนไว้อยู่ด้วยก็คือ ปุ่มที่กดแล้วสามารถสลับความฝันกับความเป็นจริงได้ โดยถ้าเกิดเราหลับเนี่ย โดยถ้าเกิดเรากดปุ่มเนี้ยพอเราหลับนะสิ่งที่เราฝันอยู่มันก็จะกลายเป็นความจริง และความเป็นจริงที่เราอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นความฝันแทน องค์ประกอบต่อมาก็คือเทปคาสเซ็ตที่ใช้กับเครื่องสร้างความฝัน โดยเทปสามอัศวินในจินตนาการที่พวกโนบิตะฝันกันเนี่ยนะฮะมันก็เป็นเทปที่แตกต่างจากเทปอื่นๆเพราะมันทั้งแพงมากหาซื้อทั่วไปไม่ได้เป็นสินค้า limited คุณต้องแบบสั่งโดยตรงหรือ direct message จากห้างสรรพสินค้าในอนาคตเท่านั้นรวมถึงเทปเนี่ยมันยังมีคำเตือนด้วยว่ามันเป็นเทปที่มีพลังแข็งแกร่งมากถ้าฝันเรื่องนี้นานไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อโลกแห่งความจริงได้ด้วยอีกทั้งตอนที่เริ่มต้นฝันเนี่ยเพื่อจะสร้างความรู้สึกให้สมจริงอ่ะเขาก็ทำให้โนบิตะตอนแรกไม่มีพลังอะไรเลยถูกให้เป็นลูกกระจอกของพวกเซเนโอเพื่อจะให้โนบิตะเนี่ยได้ฝ่าฟันจนแข็งแกร่งแล้วก็ไปเอาชนะจอมมารในตอนท้ายได้ในที่สุดสไตล์เกม อาร์ พี จี เลยนั่นแหละที่นี่นะครับในระหว่างที่ The Movie ภาคนี้ดำเนินเรื่องอยู่เนี่ยมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆแล้วก็คำถามเกิดขึ้นหลายอันเลยนะอย่างเช่นตัวละครที่ชื่อโทริโฮเนี่ยมันเป็นตัวละครที่อยู่ในความฝันแน่ๆแต่มันกลับมีตัวตนอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก่อนที่โนบิตะเนี่ยจะมาเจอเทปคาสเซ็ตความฝันนี้ซะอีกและอันที่หนักที่สุดเลยก็คือหลังจากที่โนบิตะสู้กับจอมมารแล้วเขากำลังจะ เอช พี หมดนะฮะแม่ก็มากดปิดเครื่องโนบิตะก็กลับมาโลกแห่งความเป็นจริงแล้ววันถัดมาเนี่ยอยู่ๆเครื่องสร้างความฝันมันก็ทำงานเองและตัวละครที่ชื่อซิลผู้ที่หน้าเหมือนชิซุกะจังเนี่ยก็บินออกมาจากโลกแห่งความฝันทั้งที่ยังไม่มีใครนอนคือตามหลักแล้วความฝันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีคนหลับแต่จะทั้งโทริโฮก็โผล่มาในโลกแห่งความจริงตั้งแต่เริ่มเรื่องซิลเองก็กระโดดมาในโลกแห่งความจริงได้เลยทั้งที่ไม่มีใครหลับแถมซิลยังมาบอกพวกโนบิตะด้วยว่าตอนนี้ประเทศยูมิรุเมะเนี่ยตกอยู่ในอันตรายมากเลยนะเพราะพวกโนบิตะที่เป็นอัศวินเนี่ยจู่ๆก็หายตัวไปก็แปลว่าความฝันสามอัศวินในจินตนาการเนี่ยมันกำลังดำเนินเรื่องต่อด้วยตัวมันเองทั้งที่ไม่มีใครฝันเพราะงั้นถ้าเกิดลองเอาสิ่งต่างๆที่พูดมาผนวกเข้าด้วยกันเนี่ยนะครับทฤษฎีแรกที่คนคิดขึ้นมาก็คือหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะความฝันที่ชื่อสามอัศวินในจินตนาการเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันหรอกแต่อาจจะเป็นเรื่องราวของดาวเคราะห์ดวงอื่นอาจจะเป็นต่างโลกมิติอื่นหรือ parallel world อะไรก็ตามแต่ที่เราจะเรียกมันซึ่งถ้าเกิดเป็นทฤษฎีนี้เนี่ยเราจะสามารถอธิบายได้ว่าทำไมโทริโฮหรือซิลถึงโผล่มาในโลกแห่งความจริงได้นั่นก็เพราะพวกเขาเป็นคนต่างโลกรวมถึงทำไมเนื้อเรื่องในสามอัศวินจินตนาการเนี่ยถึงยังดำเนินต่อได้โดยที่ไม่มีใครฝันแต่ยังไงก็ตามทฤษฎีนี้ก็เป็นไปได้ยากอยู่ดีเพราะนอกจากจะตอบปริศนาที่คาไว้ทั้งหมดไม่ได้แล้วเนี่ยนะมันยังมีฉากหนึ่งที่โนบิตะเนี่ยถูกแม่ปลุกขึ้นมาแวบหนึ่งโนบิตะก็ตื่นขึ้นมาจริงๆโดยทั้งกายหยาบกายละเอียดก็อยู่ที่โลกปกติก็แปลว่าก็เหมือนเขาหลับแล้วก็ถูกปลุกขึ้นมานั่นแหละไม่ใช่เหมือนการถอดจิตไปต่างโลกอะไรแบบนั้นเพราะอย่างในเรื่องโดราเอมอนเองเนี่ยก็เคยมีของวิเศษชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่าทามาชิแมชชีนเครื่องส่งวิญญาณที่โผล่มาในฉบับรวมเล่มสิบสามในตอนนี้เนี่ยโนบิตะเนี่ยจะถอดวิญญาณตัวเองไปตอนอายุหนึ่งขวบแล้วร่างปัจจุบันเขาก็จะแบบไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเพราะวิญญาณเขาไม่อยู่แล้วแม่มาปลุกก็ไม่ตื่นก็แปลว่าการทำงานของเครื่องสร้างความฝันเนี่ยไม่ใช่การเชื่อมจิตถอดจิตหรือย้ายร่างรวมถึงมีอีกฉากหนึ่งที่พวกม่อนตะแอนโอกะนะฮะนั่งบนเรือแล้วก็เอากระเป๋าส่งมาให้มาใช้แล้วพวกเขาก็หยิบพวกข้าวหน้าหมูทอดทงคัตสึหรือแม้แต่สปาเกตตี้ออกมาซึ่งก็เป็นของที่ไม่น่าจะมีอยู่ในต่างโลกได้แถมในเวอร์ชันหนังสือเนี่ยมันมีฉากที่แม่โนบิตะออกมาโวยวายด้วยว่าของในครัวตู้เย็นหายไปหมดเลยด้วยเพราะงั้นทฤษฎีที่ว่าเป็นต่างโลกเนี่ยก็อาจจะต้องตัดทิ้งไป แล้วพอเป็นงี้นะครับ มันก็เลยมีสมมติฐานอีกอันหนึ่งที่น่าจะตอบปัญหาที่ผู้คนสงสัยได้เยอะที่สุดเลยก็คือ ทฤษฎีที่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะโทริโฮนั้นน่ะเป็นคนที่มาจากโลกอนาคต ที่อยากจะเอาความฝันอันเนี้ยมาทดลองกับคนธรรมดาดู ซึ่งถ้ามาไล่ดูเนี่ยก็มีหลายอย่างเลยนะที่สามารถสนับสนุนทฤษฎีนี้ได้ คือลองสมมุตินะว่าถ้าเราคิดว่าโทริโฮเนี่ยเป็นคนจากโลกอนาคต เช่นเขาอาจจะเป็นพนักงาน developer ผลิตเกมความฝันเนี่ยหรือไม่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ marketing sales ของห้างสรรพสินค้าในอนาคต เราจะเห็นว่าโทริโฮเนี่ยเขาสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้สบายๆ เช่นเข้าออกโลกความจริงความฝันได้ง่ายๆ ตอนที่ห้างสรรพสินค้าจะส่งเทปความฝันสามอัศวินมาให้โดราเอมอน มันก็เกิดการ delay ขึ้นมา โทริโฮก็ขึ้นไปอยู่บนบ้านโนบิตะ แล้วก็ใช้ของที่เหมือนโทรศัพท์เนี่ยติดต่อกับโลกในอนาคต คือถ้าโทริโฮเป็นตัวละครในความฝัน pure ๆอ่ะ ซึ่ง setting มันก็เป็นแฟนตาซียุคกลางที่ถึงจะใช้เวทมนต์ได้อะนะ แต่ก็คงไม่ขนาดที่จะล้ำทางเทคโนโลยี ถึงขนาดมีโทรศัพท์ติดต่อคนในอนาคตได้แน่ๆ เพราะงั้นโทริโฮเนี่ยนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในพนักงาน developer ที่สร้างความฝันสามอัศวินในจินตนาการนี้ขึ้นมา และอยากจะทดสอบว่าความสัมพันธ์ระหว่างโลกแห่งความจริง และความฝันนั้นน่ะมันสามารถเชื่อมโยงส่งผลกันได้มากขนาดไหน เพราะในคำเตือนมันก็บอกไว้ว่าฝันเนี่ยอาจจะส่งผลถึงโลกจริงได้ และการจะทดสอบได้เนี่ยเขาก็ต้องหา user หนูทดลองมาช่วยเคลียร์ความฝันนี้ให้ ซึ่งโทริโฮเองเนี่ยก็คงจะส่งโฆษณาไอเทปความฝันเนี่ยไปให้คนมากมาย แต่ในบรรดา user ที่น่าสนใจและก็เหมาะสมที่สุดก็คงหนีไม่พ้นโนบิตะ สาเหตุก็เพราะในโลกแห่งความจริงเนี่ยยิ่งคุณไร้ความสามารถขนาดไหนอ่ะในความฝันคุณก็ยิ่งมีความสามารถมากขึ้นเท่านั้นโนบิตะจึงเป็นคนที่มีโอกาสที่จะเคลียร์ความฝันนี้ได้มากที่สุด แถมน่าจะตะล่อมล่อให้มาความฝันนี้ได้ง่ายมากด้วย และพอโทริโฮตัดสินใจเลิกโนบิตะเขาก็โผล่มาที่ภูเขาหลังโรงเรียนเอาผลไม้แห่งปัญญาให้โนบิตะกิน เพื่อล่อให้โนบิตะเนี่ยอยากเข้าไปในความฝันที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วพอโทริโฮจบบทบาทในโลกจริงเนี่ยเขาก็กลับมาทำงานเป็นลูกน้องในกองทัพผีสิงของโอโดโรมุ ก็คือถึงเขาจะทำตามคำสั่งของโอโดโรมุเนี่ยแต่ที่จริงแล้วโทริโฮก็เป็นคนชักใยอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง และสุดท้ายพอโนบิตะปราบจอมมารได้ เรื่องราวในความฝันกำลังจะจบลง โทริโฮที่พอเขาสังเกตถึงความสัมพันธ์ของโลกจริงแล้วก็โลกความฝัน จนได้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เขาต้องการหมดแล้ว เขาก็มารวบรวมหลักฐานการทดสอบต่างๆ แล้วก็มาหยิบเครื่องสร้างความฝันกลับไปในอนาคตแล้วก็จบเรื่อง ซึ่งจากที่ฟังมาเนี่ยมันก็เข้าเค้าอยู่นะครับว่าโทริโฮเนี่ยเป็นคนจากโลกอนาคตที่มาทดสอบฝันที่ตัวเองสร้างขึ้นมา แต่ยังไงก็ตามสมมติฐานเนี่ยมันก็มีข้อขัดแย้งอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโทริโฮต้องการให้โนบิตะเคลียร์เกมที่เขาสร้างขึ้นมานี่จริงหรอ เพราะตอนที่โนบิตะไปเจอโอโดโรมุโจมตีใส่ถ้าแม่โนบิตะไม่มากดปิดเครื่องอ่ะโนบิตะก็คงจะ เอช พี หมดไปแล้ว อีกทั้งถ้าเกิดโทริโฮมาจากอนาคตจริงๆเนี่ยทำไมเขาถึงไม่รู้จักกระเป๋าสี่มิติของโดราเอมอนหรือพวกของวิเศษต่างๆมากมายที่มอนเอามาใช้ตอนต่อสู้ รวมถึงตอนที่เขาโดนโอโดโรมุโจมตีใส่ ไม่ว่าจะเป็นพวกเดียวกันหรือศัตรูการโจมตีเนี่ยทุกคนก็จะ เอช พี หมดกลายเป็นฝุ่น แต่มีแค่โทริโฮคนเดียวที่ไม่เป็นอะไรปลอดภัยดีแต่ข้อแย้งอันนี้นะครับก็มีคนมาแก้ให้ว่าการที่โทริโฮจงใจให้โนบิตะ เอช พี หมดเนี่ยก็เพราะเขาอาจจะอยากเห็นว่าฝันที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยผลกระทบระหว่างความฝันและก็โลกแห่งความจริงมันจะขนาดไหน ซึ่งถ้าเกิดเขาให้โนบิตะเนี่ยเคลียร์ฝันแบบปกติธรรมดาเลยเนี่ยนะแบบไปเก็บดาบชุดก่อนแล้วก็มาปราบจอมมารปกติก็คือเหมือนให้ดำเนินเรื่องแบบหนึ่งถึงร้อยอ่ะมันก็จะไม่เห็นความแตกต่างอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเขาทดลองในแนวให้โนบิตะ เอช พี หมดมันก็จะทำให้โทริโฮเนี่ยสามารถสังเกตถึงความแตกต่างได้ชัดเจนขึ้นคล้ายๆเขียนโปรแกรมแล้วก็ทดสอบบั๊กด้วยวิธีแปลกๆนั่นแหละก็จะทำให้เห็นข้อบกพร่องได้ไวกว่าให้โปรแกรมรันไปตามปกติหนึ่งถึงร้อยหรือจริงๆจะคิดอีกมุมเลยก็ได้ว่าโทริโฮอาจจะเห็นว่าถ้าเกิดให้ user คนอื่นมาเคลียร์ความฝันเนี่ยพวกเขาก็คงจะไปจัดการมังกรแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นอมตะแล้วก็มาจัดการจอมมารได้สบายๆแต่โนบิตะที่เป็นคนที่จิตใจดีเนี่ยเขาย่อมไม่ทำอะไรมังกรแน่ๆเพราะงั้นถ้าเกิดผู้กล้าที่จะมาสู้กับจอมมารเป็นคนจิตใจดีแถมไม่เป็นอมตะด้วยอ่ะจอมมารจะต้องชนะแน่ๆซึ่งมันก็จะทำให้เกิด route ที่แตกต่างกันออกไปประมาณว่าเป็น route ฝ่ายตัวร้ายชนะแล้วก็จะทำให้โทริโฮเนี่ยมองเห็นความแตกต่างได้ง่ายขึ้นส่วนที่โทริโฮไม่รู้จักกระเป๋าสี่มิติหรือของวิเศษอื่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโทริโฮเป็นคนจากโลกอนาคตที่มาจากอนาคตที่ไกลโพ้นกว่าศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ที่โดราเอมอนอยู่ก็ได้เพราะงั้นโลกที่โทริโฮอยู่เนี่ยมันก็อาจจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากๆจนอาจจะทำให้กระเป๋าสี่มิติเป็นของโบราณหรือล้าสมัยก็อารมณ์เหมือนเรามองย้อนกลับไปในยุครัตนโกสินทร์อะไรแบบนั้นน่ะสิ่งต่างๆที่ดูล้ำมากๆในตอนนั้นแต่เรามองไปตอนเนี้ยมันก็อาจจะล้าสมัยเป็นของโบราณจนไม่รู้จักมันก็ไม่แปลกส่วนที่โทริโฮโดนโจมตีและไม่เป็นอะไรเนี่ยนะโอเคว่าโอโดโรมุอาจจะยั้งมือก็ได้แต่โอโดโรมุเนี่ยก็เป็นปีศาจร้ายที่ไม่เคยประนีประนอมให้กับข้อผิดพลาดมันก็คงจะแปลกที่เขาจะปล่อยให้โทริโฮรอดอยู่คนเดียวและเอาจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลักฐานเลยว่าโทริโฮเนี่ยเป็นแอดมินที่ชักใยเบื้องหลังจัดการ setting ต่างๆของโลกนี้ก็เลยทำให้เขาต่อให้โดนโจมตีก็ไม่เป็นอะไรทีนี้แล้วทำไมตอนท้ายโรงเรียนถึงไปอยู่บนหน้าผาแบบนั้นถ้าอิงจากทฤษฎีที่โทริโฮเป็นคนจากโลกอนาคตนะครับก็ตีความได้สองแบบก็คือหนึ่งอย่างที่ตัวเทปตัวนี้มันเตือนไว้ว่าฝันเนี่ยรุนแรงมากจนอาจจะกระทบต่อโลกความจริงก็แปลว่าที่โรงเรียนมันขึ้นมาอยู่บนนั้นน่ะก็คือเนี่ยมันอยู่ในโลกแห่งความจริงนี่แหละแต่โนบิตะอาจจะเกิดภาพลวงตาที่ได้รับมาจากฝันมากเกินไปจนทำให้เห็นแบบนั้นจะเห็นว่ามันยังมีฉากที่โนบิตะเนี่ยเขาเห็นชิซุกะใส่ชุดแต่งงานแบบในฝันอยู่เลยด้วยก็คือฝันมันอาจจะรุนแรงจนทำให้โนบิตะเนี่ยเกิดเห็นภาพหลอนแบบนั้นขึ้นมาหรือไม่ก็เทปความฝันเนี่ยมันอาจจะรุนแรงจนส่งผลกระทบให้โรงเรียนน่ะย้ายไปอยู่ในภูมิประเทศแบบนั้นจริงๆเลยก็ได้เหมือนกันหรือตีความแบบที่สองก็คือที่โรงเรียนไปอยู่บนหน้าผาแบบนั้นน่ะก็เพราะโนบิตะเนี่ยยังฝันอยู่ตลอดไม่ได้กลับมาที่โลกความจริงเพราะตอนที่โทริโฮยกเครื่องกลับเนี่ยนะปุ่มสลับโลกแห่งความจริงกับฝันเนี่ยยังไม่ได้ถูกกดกลับก็เลยทำให้โนบิตะเนี่ยฝันว่าเขากลับมาโลกแห่งความจริงแล้วแล้วก็ส่งผลให้โรงเรียนเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหน้าผาแบบเดียวกับปราสาทในประเทศยูมิรุเมะแต่เอาจริงๆไม่ช้าก็เร็วเนี่ยคนในอนาคตเนี่ยพอเอาเครื่องนี้กลับไปเพื่อศึกษาวิจัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาก็คงจะกดปุ่มสีแดงเนี่ยเพื่อให้เครื่องมันกลับมาเป็นสถานะปกติตั้งต้นอยู่แล้วนะเพราะงั้นถึงโนบิตะจะฝันต่อแต่สักพักเขาก็กลับมาโลกแห่งความจริงอยู่ดีนั่นแหละแต่คือถ้าเกิดพูดตรงๆนะฮะถึงทฤษฎีโทริโฮเป็นคนมาจากโลกอนาคตเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลหลายอย่างแหละแต่มันก็ดูเหมือนเราอ่ะฝืนบังคับให้มันสมเหตุสมผลมากกว่านะเพราะถ้าเกิดไล่ดูทีละส่วนทีละส่วนเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็มีจุดที่ผิดธรรมชาติอยู่เยอะมากเหมือนกัน คือบางทีเนี่ยเรื่องราวมันอาจจะง่ายๆแค่แบบว่าจริงๆโทริโฮเนี่ยก็เป็นตัวละครในความฝันนั่นแหละแต่ตัวมันสามารถแปลงเป็นนกได้และตัวเครื่องสร้างความฝันไม่ก็ตัวเทปสามอัศวินเนี่ยอาจจะมีบั๊กอะไรสักอย่างทำให้เกิดหลุมอากาศที่ทำให้ตัวละครที่ตัวเล็กๆเนี่ยมุดมาจากในโลกแห่งความฝันมาสู่โลกแห่งความจริงได้ก็เลยทำให้ทั้งซิลแล้วก็โทริโฮเนี่ยเข้ามาในโลกความจริงได้หมดแต่ก็นั่นแหละนะฮะพอเขาจบให้เป็นปริศนาแบบนี้ก็ไม่แปลกที่จะทำให้ผู้คนน่ะก็ยังถกเถียงถึงเรื่องนี้กันจนถึงทุกวันนี้เลยนะคือถ้าเกิดไปถามคนหนึ่งร้อยคนน่ะก็อาจจะได้หนึ่งร้อยคำตอบเลยก็ได้เออแล้วถ้าเกิดผมถามคนดูดูว่า